โอเค ครับ กลับมาอีกหนึ่งรอบนะครับกับชุดการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดการแสดงต่อไปนะครับเป็นชุดการแสดงที่เป็นเกี่ยวกับนาฏศิลป์พื้นเมืองนะครับซึ่งวันนี้ที่เรานำมานะครับเป็นการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองทางภาคเหนือ นะครับชุดนี้นะครับ ผู้ประดิษฐ์นะครับคือวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ นะครับในชื่อชุดว่าฟ้อนถิ้งบ้องนะครับหรือฟ้อนแห่ครัวทานนะครับในสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นนี้เขามีความรู้สึกว่า วงถิ้งบ้องเนี่ยเป็นวงพื้นเมืองทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ใช้กับการอวยพร นะครับเขาก็เลยนำวงดนตรีถิ้งบ้องเนี่ยมาทำเป็นดนตรีแล้วก็ใส่ท่ารำความพิเศษของชุดนี้นะครับวันนี้ที่นำมาก็คือความพิเศษคือช่วงแรกจะเป็นช่วงวงดนตรีถิ้งบ้องในรูปแบบพื้นเมืองล้านนา นะครับแล้วก็ช่วงที่สองจะเป็นช่วงการผสมผสานร่วมสมัยกับวงดนตรีสากลนะครับจึงออกมาเป็นในรูปแบบช่วงแรกคือพื้นเมืองและช่วงหลังก็คือจะมีในเรื่องของความสนุกสนานในรูปแบบสากลขึ้นมานะครับส่วนการแต่งกายในวันนี้นะครับจะย้อนกลับไป ในรูปแบบของหญิงสาวล้านนาในจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันกำแพง นะครับในปี 2500 นะครับการแสดงจะสวยงามน่ารักยังไงนะครับโปรดติดตามรับชมขอเสียงตบมือหนึ่งครั้งครับ ขอบคุณครับ
เสียงก้องเสียงก้อง เสียงมองตามเข้า เสียงตู้เจ้า เตธรรม เสียงแห่หัวตา มวนลำ และนา